คุณเคยวิ่งตามเขามาตลอดใช่ไหม แต่เชื่อเถอะหลังจากนี้เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณเอง เขาอาจไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณในตอนแรก แต่ตอนนี้เขากำลังรู้แล้วว่า เขาขาดคุณไม่ได้ และนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจของเขา ให้ไพ่เล่าเรื่อง ไพ่ใบที่หนึ่งบอกว่านอนไม่หลับ เขาพยายามทำไม่สนใจแต่ทุกคืนเขานอนไม่หลับ เพราะหัวใจของเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาสงสัย ว่าทำไม คุณถึงไม่เหมือนเดิม ทำไมคุณถึงเริ่มเงียบหายไป และความเงียบของคุณกำลังทำให้เขาเป็นฝ่ายต้องตามหาคุณเอง ไพ่ใบที่สองหาทางออกไม่ได้ เขาเคยมั่นใจว่าเขาตัดสินใจถูก แต่ตอนนี้เขารู้สึกสับสนหาทางออกไม่ได้ เขาเริ่มคิดย้อนกลับว่าการปล่อยคุณไปอาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไพ่ใบที่สามรู้สึกขาด แต่ตอนนี้คุณอยู่ตรงนั้น เขาไม่เคยรู้สึกว่าคุณมีความสำคัญแค่ไหน แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขากำลังขาดอะไรไป นั่นคือคุณ และเมื่อถึงจุดที่เขารู้ความจริงนี้ เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาเอง คุณคิดว่าเขาจะกลับมาไหมไพ่ใบไหนสะท้อนถึงความรู้สึกของคุณมากที่สุด คอมเมนต์บอกอาจารย์ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด